กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมICalOSzซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม Kram Life Beta ซึ่งก็ beta มาโคตรนานแล้วนะแม็กเลเซอร์นี่เลเซอร์นะ ไม่ใช่ลาเซอร์ โอเค ซึ่งก็กลับมาในธีมเดิม เดี๋ยวเอาเปิดอยู่เหรอ ซื้อหน่อย ตังที่ตังหายไปคือ reset นะขอโทษที จะจะไปเรียนไหนครับเนี่ย ทำไมใส่เสื้อลูกเสือเต็มยศเลย โอเคโอเคโอเค ซึ่งวันนี้เราจะไปโรงเลื่อยไม้นะครับ โดยจักรยานที่สุด epic นะ โรงเลื่อยไม้ โรงสีข้าวไม่เอา เราไปโรงเลื่อยไม้ นี่ไงได้แล้ว ถ้าผมหันไปทางนี้มันจะกระตุกนิดนึงนะ โอเคปิดก่อน ซึ่งวิธีการจักรยานของผมบางทีก็จะลงลงลงคลองนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่ตรงนั้นต้องรีบไปครับ ไม่งั้นร้านปิด เอ้ย ต้องค่อยๆ เอ้ย
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the
เออเบรก เออโห เบรก เบรกโคตรดี เป็นเบรกที่โคตรดี โอเค ถึงลงไม้แล้ว เออเปิดอยู่ โอเค จักรยาน ติด ติด ติดอะไรเนี่ย โอเค ขอซื้อหน่อยครับ อันเดียวก็พอ ติดไอ้บลิงก์ อักโอเค จักรยานโหไปจอดเองนะนะประเด็นคือไปจอดเอง โอเค ได้เวลาตัดไม้ ผมวิท่าถือได้เท่ด้วย <laughs> เชาะ เชาะ เป็นไม้ครับ เป็นสตีฟ เชาะแบบ ในเซิร์ฟมีใครบ้างเนี่ย เอาเอาเอาโอเค อย่าไหลนะ ซึ่งเราจะไม่เอาไม่ทำเป็นไม้แปรรูปนะ <laughs> เหมือนเอายัดใส่กระเป๋าเลยดิ นี่เราก็ไปวาง คืออาชีพใหม่เรานะได้สี่บาทนะ ต่อปึกหนึ่งก็คืออันหนึ่งอันเนี้ยอ่ะเช่นอันเดียว ได้สี่บาทนะ ถ้าไปในชีวิตจริงโดนตบกระบาลแล้วนะ คนคนขาย เนี่ยขายมาป้าดิ <laughs> สี่บาทนะครับ ก็ในเกมนะ ถ้าใครอยากเก็บมะม่วงก็เก็บไปก่อนนะ ถ้าใครเป็นคนตัดไม้นะ ให้ให้เก็บไปก่อน เออโอเค เพื่อเราจะได้มีข้าวกินนะ แล้วเราสามารถตัดต้นมะม่วงได้ ประเด็นคือเราสามารถตัดต้นมะม่วงได้ ขอตัด ไม่รู้ตัดมีข้อเสียข้อดีอะไรนะ แตก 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 โอ้ย อย่ากิ้งนะ โอเค เก็บได้แค่สองอัน ถ้าเก็บได้สามอันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลย แต่ก็เอาเขาเอาหลักความจริงมานะ ก็คือ ถ้าแบกได้ขนาดนั้นก็ เออ อย่างนั้นแหละ ซูเปอร์ฮีโร่แล้ว โคตรหนักอะ ก็คือไม้ท่อนหนึ่งอันเท่านี้เอง วันนี้คืออันเท่านี้นะครับ โอเค โยนไป ซึ่งเราขายได้หกอันใช่ไหม หกสต็อก ผมอยากรู้ว่าถ้าเราตัดข้างบนตรงนั้นมันจะไหลลงมาในนี้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่ทราบได้ ลองดู มันมีต้นไม้แถวนี้ไหมเนี่ย นั่นนี่ต้นนั้น ถ้ามันไหลลงมาแล้วเข้าเล้าจะโดนด่าไปเนี่ย เข้าเล้าอะแต่ไฟเข้าเล้า น่าจะไม่ไหลลงไปหรอกมั้ง น่าจะหล่นด้านผม ลองสลับด้าน เฮ้ย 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 <laughs> อู่แม่งไหลเลย อีกท่อนหนึ่งก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ไม่เอานะ เปลือง หยอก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  แบกมาไม่ได้แล้วเราถ้าเอาวิ่งไกลมันก็เสียเวลานะ ไปตัดต้นอื่นดีกว่า มันก็รีออกมาใหม่มั้ง มั้ง ถ้าเราตัดหมดทั้งหมู่บ้านเป็นยังไง เออ เกียร์อะไร ตาฝาดไปเองมั้ง ไปตัดต้นกล้วยผีตานีคงไม่มาไล่ฆ่ากูใช่ไหม หยอกหยอกนะ ไม่ได้เล่น อืม ร่วงแปลกแปลกแปลกโหดูมันตั้งโอ้โห โอเค โอเคได้สองอัน เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรครับน่ะ อะไรน่ะ อะไรนะครับเนี่ย อ้าว สต็อกหายเฉย โอเค เมื่อกี้คนหาย ซึ่งวันนี้เราเป็นคนตัดไม้หนึ่งวัน ซึ่งไม่มีคลิปนี้ไม่มีอะไรเลย อย่าอ้วกนะจ๊ะ จะกินให้อิ่ม ขวานก็ยังใช้ได้งานได้ดีนะครับ สภาพสมบูรณ์ทุกอย่าง ยกเว้นคนตัด หยอกหยอกหยอก ฝากคนตัดต่อใส่ซาวแบบไอ้นี่ด้วยนะ เจ๊โคยด้วย คนตัดก็กู <laughs> คุยกับใครวะเนี่ย ร่วงแปลก โอ้โห ต้นอะไรวะ ต้นมะพร้าว โอ้ย โอเค กระโดดสั้นมากเกมนี้คือกระโดดแล้วมันยากมากเลยนะ ผมจะทำให้ไม้มันราคาดีขึ้น เดี๋ยวผมจะโชว์ กินเรื่อยๆก่อน นี่แหละ ไม้ผสม ไม้ผสม <laughs> โอเค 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 คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าลงไอ้ตรงนี้มัน ทำยังไง โอเค รู้สึกเราต้องใช้มอเตอร์ ใช้แผ่นสังกะสี แล้วก็แผ่นอะไรก็เรียกว่าแผ่นอะไร แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ และสายไฟฟ้า โอ้เดินชนอีกแล้ว โอเค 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 ซึ่งมันจะมีอาชีพล่ามอนด้วยใช่ไหมเกมนี้ที่ผมจำได้ โอเค เราจะขอลองปั่นลงไปแถวแถวเมืองนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อยากไปตรงหาดอ่ะ เออ อยากไปชาย เออ อยากไปชายหาดนะครับ ชายโอ้โอ ชายโอ้โอ ว่าแต่ฟังไอ้ชายโอ้โอ โอ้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  โอ้โอ้เข้าถนนด้วย โอ้ยลำบากเนาะ การขับเข้าตรงนี้ เนียว <laughs> โอเค ค่อยๆไปนะ เราก็ค่อยๆไป เออ อย่างนี้เราก็เลี้ยวเลี้ยวนิดนึงเลี้ยวนิดนึง ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ ไปทางนี้ ไป ปล่อย ปล่อยบ้าอะไร ปล่อยอะไรตรงนี้ล่ะ ไปไปไป ยาวไปครับ ยาวไป โอ้โห เร็วเกิน คุณผู้ชม เร็วโคตรเร็วเลยว่ะ เราชิดมุมไว้ได้นะ มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย ลอตเตอรี่ รู้สึกไม่ดีเลย เวลาได้ยินคำว่าลอตเตอรี่ เอาสวัสดีเพื่อน นายมาส่งของเหรอ หน้ากากนายเท่ เอ๊ะ ตกใจจะเดินมาหา นี่ได้เวลาฆ่าคน เง่เอ้ยไม่ใช่ มีเต้หมูปิ้งขายแถวนี้ไหม เต้หมูปิ้งอะ <laughs> ไปชายหาดกันดูครับว่ามันเป็นยังไง ไม่เคยได้ไปเลยนะ ในโทรศัพท์เครื่องเก่า เออ จอดตรงนี้แหละ <laughs> จอดแล้ว เออ เฮ้ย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 โอ้โห หล่นไม่เกรงใจหน้าตาจักรยานเลยเว้ย เอาไปไปไปเออ จอดไว้ตรงนี้แหละ เออไป <laughs> โอเค เราซื้อขนมแล้วเราไปเดินเล่นตรงนั้นกัน งำงำ โซดา ซึ่งผมก็จะกินให้มันอิ่มอะนะ งำงำ ผมเปิดประตูตีหน้าตัวเอง กินได้อิ่มนะครับ ร้านน้ำมะพร้าวปิดแฮะ เพิ่มอยู่ต้อยนึง กินทุกครั้งจะเลอทุกรอบ โอเค อิ่มแล้วมากินน้ำต่อ ผมน่าจะไปซื้อน้ำกาแฟนะผมว่า น่าจะดีกว่า กินน้ำทะเลได้ไหมหิวน้ำ โอเคครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะครับผม ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีขายแล้วนะ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ โอ้มะม่วง ขอกินมะม่วงก่อน มะม่วงไม่ได้กินเลย โอ้ จะได้ กินดิเออ